ฝากกดฟ้า ดา
เมกาเชฟกล้าให้แต่สิ่งที่ดี
อีกครั้งแล้วค่ะที่เคสหินกลายเป็นปาฏิหาริย์หลังจากที่เราเจอทางตันเรื่องการตามหาแม่ให้พี่เก่งเพราะไม่มีเบาะแสไปต่อ แต่สุดท้ายโซเชียลก็ช่วยเอาไว้หลังจากที่เราโพสต์ขอเบาะแสแม่ปทุมไปก็มีข้อความจากผู้หวังดีนิรนามเด้งขึ้นมาต่อยอดความหวังจนเราไปต่อได้ เบาะแสนั้นนำทางเราไปที่ตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ
สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้เรากำลังจะมาตามหาแม่ให้กับพี่เก่ง ตอนนี้เราอยู่ที่อบต
บึงบอน
บึงบอนไป ถามพี่เจ้าหน้าที่เขาก่อน สวัสดีครับ จะไปหมู่ห้าจ้าไปถ่ายรายการที่หมู่ห้าบึงบอน
ค่ะ
จ้า
นัดกับใครไว้ไหม
ไม่ได้นัดใครไว้โอ้วันนี้มันวันหยุด
งั้นแค่ถามหมู่ห้าอยู่โซนไหน
เออ
หมู่ห้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะอยู่
ก็ได้คุณ
ฝั่งโน้นใช่ไหม
ฝั่งนู้น
วัดพวงแก้ว
วัดพวงแก้ว
วัด
วัดพวงแก้ว
คือบริเวณของหมู่ห้าเลยใช่ไหมครับวัดพวงแก้วโอเค
ใช่ค่ะ ตาตาตาอยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านพอดีมีรายการเขาจะมาถ่ายทำ
ตามหาคนพลัดพราก
ตามหาคนชื่อรายการว่า
อีเต้ยอีจันครับผม
อีเต้ยอีจัน ที่หมู่ห้า จะให้เขาไปพบตาที่ไหนแต่หนูให้เบอร์ตาไปแล้วล่ะ ให้ไปเจอที่ศูนย์เคหะไหม ศูนย์เคหะนะ โอเคตาไปรอเลย
ศูนย์เคหะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ศูนย์เคหะคืออะไรครับคุณพี่
อ่า
เป็นหมุนศูนย์กลางหมู่บ้านเงี้ยเหรอ
ใช่
ไอ้
ซัดรถออกไปเลยอะ โอเคปุ๊บซัดรถไปเลยอะ
ตะกี้ยืนอยู่จู่ๆก็ปวดเข่า อะไรวะ ลูกค้าเข้าได้นะคะ
นั่นน่ะยกมือแล้ว
โอเคโอเค
เขาเจอจอดเลยไปหน่อยอะ โอเคครับ
พี่เบิร์กสวัสดีครับขออนุญาตนะครับพี่พี่เบิร์กเต้ยถ่ายรายการไปด้วยนะ <laughs> เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน มีลูกชายเขาขอให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยครับพี่
ครับครับ
แล้วข้อมูลที่เต้ยได้มาณตอนนี้เนี่ยนะเบื้องต้น แม่เขาชื่อปทุมยิ้มอนันต์
อ๋อ
อ๋อเลยเหรอ
เจอง่ายครับเจอง่ายผมรู้จักเลย
เหรอเหรอ
ได้ครับพวกเขาไปทำด้วยกัน
เอาละเอาละ อยู่บ้านไหมพี่
ป้าแกน่าจะอยู่บ้าน
งั้นรบกวนพี่เบิร์กพาเต้ยไปหากันหน่อยได้ไหมได้
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ก เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
แม่เขาเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
คิดว่าเขาจะนี่ไหม ปฏิเสธหรือว่ายอมรับลูกไหม
ฉันว่าฉันว่ารับ
เนาะน่าจะต้องยอมรับ เพราะว่าเขาเคยไปตามหาไง
ใช่ แล้วมันไม่รู้ว่าจุดอะไรที่ทำให้เขาขาดการติดต่อกันไปนะ
อืมอืมอืม
ว่ารับนะ
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
เอาไงวะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อืม ให้จอดไหน
เอาละเหมือนจะมีข่าวดีป่ะ
ครับพี่
ครับ เขากับพ่อคนไหนเอ่ย
พ่อพ่อเขาที่อยู่เชียงใหม่คนเหนือ
เออ
แล้วไอ้แฟนเก่าเขาที่เขาอยู่ด้วยจะมีปัญหาป่ะ
นั่นน่ะสิอ๋อแฟนนี่เขาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เออเราสามารถเรียกเขามาคุยธุระ
พี่จอดรอผมนี่ก่อนนะ พี่จอดรอนี่ผมได้ไหม
ได้
ได้แล้วพี่เบือกเรียกเรียกแกออกมาคุยก่อน
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาตรงนี้
เดี๋ยวจอดตรงนู้นนะครับโอเคได้ครับ
เอารถนั่ง
เอาละตอนนี้ เหมือนจะต้อง
อ๋อสิ่งที่ยากคือพี่เบือกก็กังวลเรื่องแฟนเหมือน
ดีแล้วอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆของผู้นำชุมชนนะครับเราก็ไม่รู้ว่า
เอออันนี้ดีดี
คุณแม่จะเล่าอดีตให้ให้สามีคนปัจจุบันฟังหรือเปล่านะ
จะเป็นผมว่าบ้านน่าจะอยู่ตรงนู้น
กรณีนี้น่าจะ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับครอบครัว อยู่เราก็ต้องระวังพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปต่อไหมนะโอ้โหกำลังบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีพอสมควร
อืม
เอาละค่ะ ดูเหมือนเราจะเจอด่านสำคัญที่ผู้ใหญ่บ้านเองก็หวั่นว่าความหวังครั้งนี้อาจจะทำให้แม่มีปัญหาหรือเปล่านะคะ พี่เบือกจึงช่วยเข้าไปพูดคุยกับแม่ติ่งให้เราก่อน แต่ระหว่างรออยู่นั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนหัวหมุนเลยล่ะค่ะ
เฮ้ยมีคนมา
มาหาปทุมครับ
อะไรนะครับ
มาหาปทุมป่ะ
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะ
พี่สาวผมครับ
ฮะ
ฮะ
เป็นพี่สาวผม
พี่สาวแท้ๆเลยเหรอโอ้พี่ชื่ออะไรอะครับ
มานพพิมนัน
อ๋อพี่มานพเป็นน้องของแม่ปทุม
มานพยิบอนันต์ทำไมรู้ว่าเต้ยมาหา
ผู้ใหญ่โทรมาบอก
อ๋อผู้ใหญ่โทรมา
อ๋อ
งั้นลองถามสักหน่อยดีไหม พี่มานพ
ครับ
ผู้ใหญ่มาแล้ว
แล้วพี่รู้ไหมอะว่าเขามีลูกชายอะ
รู้ครับเก่ง
เออ
โอ้ย
อยู่เชียงใหม่อะ
เออ
ใช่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 
โอ้ย
ที่เสนีเขาคือพ่อเขา
เสนีอ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เว้ยตอนนี้หลายเหตุการณ์มากเลย
เดี๋ยวอะไร ฮะ นะพี่มานพขอขอบคุณมากนะพี่ครับครับ
ครับผมโอเคได้พี่
พี่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับผมก็ได้แล้วมั้ย
ไปไป พี่อย่าซิ่งนะเดี๋ยวหนูหงายหลังนะ
น่าจะผ่านด่านกำแพงเรื่องราวในอดีตไปแล้วหนึ่งขั้น มาลุ้นกันว่าเมื่อแม่รู้ข่าวลูกชายที่พลัดพราก เธอจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ
สวัสดีครับ อีเต้ยอีจันนะครับผม ทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันจ้ะแม่
อ๋อ
จ้า อยู่คนเดียวเหรอ
มาเข้ามาก่อน
ได้ขออนุญาตนะครับ
ลงลงไปลงลง
ขนลุก ทำไมขนลุกอ่ะ
ตามหา ตามหาลูกชาย
ใช่ ลูกชายชื่อเก่งอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โหทำไมเขาอยากหาแม่
เขาจากตามหาแม่
เขาขายหมูอยู่แม่ริมอ่ะ
ขอติดไมค์หน่อยได้ไหม เขาขายหมูอยู่เหรอ
จ้ะตลาดตลาดแม่ริม เคยไปหาเขา
อ๋อ
พ่อเขาเลิกไป
อ๋อพ่อเขาเลิก
พ่อเขาเลิกไปมีแฟนใหม่
โอ้ แล้วตอนนั้นอยู่ด้วยกันที่ที่
อยู่ที่พัทยา
อ๋ออยู่พัทยาเหรอครับ แล้วก็เขาก็แยกไปแล้วก็เอาพี่เก่งไปอยู่ที่แม่ริมเหรอฮะ
จ้ะ ก็แม่เคยไปหาเขาสองทีไปครั้งหนึ่งไปที่แม่ริมอ่ะเพราะรู้จักบ้านป้าเขา
อ๋อเหรอ ครับ ครับ เออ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 
แม่ไปหาเขา
ใช่ไหมแม่ไปกับรูปถ่ายเขาหนึ่งใบป่ะเขาบอกเขาจำได้ว่าไม่รู้รูปถ่ายใครอ่ะที่แม่ไปหาเขาที่แม่ริมอ่ะ
เออเออ
แม่ก็ลืมนะ
อืมเขาบอกว่า ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกผู้หญิงคนนี้เป็นใครแต่ว่าเห็นถือรูปผมมาอยู่ในมือหนึ่งรูปก็เราคิดว่าเป็นแม่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ก็ถามอ่ะ ใช่แม่ไหมจำแม่ได้ไหม บ่าผมก็ไม่แน่ใจ
อืมเหรอ
แล้วพอแม่จะกลับบ้านแม่ก็ เอาสร้อยให้เขาไปบาทหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แหวนสลึง
อืม
นั่นแหละก็ให้เขาไปแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย
กี่ปีแล้วนะสามสิบกว่าปีนะ
จ้ะ
แล้วนี่ครอบครัวแม่จะโอเคไหม
สามสิบ โอ้ยเขาโอเคอยู่แล้ว
เขาโอเคอยู่แล้วนะแม่โอเคใช่ไหม
จ้า
โล่งอกไปทีนะคะ ความหวังของพี่เก่งในครั้งนี้ไม่ได้จี้แผลใจแม่ แต่กลับกันก็ดูเหมือนแม่เองที่รอว่าจะได้เจอลูกชายเหมือนกันล่ะค่ะ
นี่ถ้าลูกชายฟังอยู่ลูกชายดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกชายไหม
คิดถึงเขา
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เมื่อภารกิจตามหาแม่ให้พี่เก่งสำเร็จ ต่อไปข่าวดีนี้ก็คู่ควรแก่การบอกให้พี่เก่งฟังแล้วล่ะค่ะ
นั่งจี้ นะ
ฮัลโหลครับ
พี่เก่ง
ครับผม
สะดวกคุยเปล่า
สะดวกคุยอยู่ครับเพราะตอนนี้ก็อยู่ตรงเถียงนานี่แหละครับ
อ๋อเหรออยู่เถียงนาโอเคสัญญาณดีเนาะเถียงนา
ก็ก็ก็พอได้อยู่ครับผม
โอเคเจอคุณแม่แล้ว
เจออยู่เหรอครับ
แม่ว่า ขอขอให้อีเต้ยอีจันป้าลูกใจมาหาเร็วๆได้ก็คิดถึง
<laughs> ครับผม
ให้มาหาแม่ได้ก็ล่ะแม่บ่น่าแม่เจ็ดสิบแล้วบ่น่าจะสะดวกไปหาถึงมุกดาหารบนเนาะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปกลับไปบอกแฟนก่อนเพราะว่าผมต้องต้องดูว่าช่วง วันสองวันนี้ถ้าผมมีอย่างก็น่าจะไปได้ครับ
อ่าโอเคอันอันเดียวเลยนะตะเกียเต้ยเต้ยนัดกับตังแม่ไว้ว่าเป็นวันพฤหัสที่จะถึงนี่
ครับผมแค่บ่มีเบอร์โทรครับเพื่อโทรคุยไว้ก่อน
โอเค บ่ให้คุย
ครับผมคุยครับเซอร์ไพรส์ครับ
เออเซอร์ไพรส์ไปเลย
โอเคครับโอเคครับได้เลยครับผมขอบคุณครับผม
อ่าถ้า ถ้าคิดถึงแม่อยากคุยกับแม่เร็วๆก็ต้องเคลียร์ธุระมาเร็ว
ครับผมครับผม
ๆโอเคโอเคอ่าอ่าอ่าโอเคไอ้ไอ้ไปเคลียร์ธุระก่อนเนอะแล้วก็โทรมา confirm กับเต้ยเนอะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมยินดีต้อนรับครับ
ครับผมโอเค ครับผม เดี๋ยวอยากเจอยังอ่ะ
อยากเจอ
อยากเจอแล้วรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไปพาเขามาก่อนนะโอเคโอเค มาแล้ว
ทำไมลูก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้